สวัสดีค่ะเด็กๆ ห้องเรียนอนุบาลครูน้ำยินดีต้อนรับค่ะ คำศัพท์ตัว J
Jam, jam.
Jar, jar. Jug, jug.
Juice, juice.
คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งต่อไปครูน้ำจะมีเกมหรือกิจกรรมสนุกๆอะไรมาให้เด็กๆร่วมทำกัน อย่าลืมติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ